ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของการเรียน จงเขอเคอกับเราซื้อออฟกันแล้วนะคะ นี่คือสภาพบรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังจะมีปาร์ตี้เล็กๆกันในห้องค่ะ เป็นการปิดคอร์สเรียนซัมเมอร์อย่างสมบูรณ์
ยังไม่ทันได้ฟังเพลง
ก็เรียนดนตรีก็รู้เรื่องแล้ว
เอาแนวไหนวะเฮ้ย
มาหันตะไคร้ อะไรนะมาหันตะไคร้
สรุปมึงไม่รู้จักเพลงไทยเลยเหรอ
รู้
อันนี้คือเราซื้อคนสวยของเรานะคะ มองมันค่ะมองมัน
ต้องช่วยตัวเองนะครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
กินใจไปเรียบร้อยแล้ว
ช่วงขออร่อยไหมก๊อฟ
คนเดียวด้วยคนเดียวด้วย
อันนี้ของกูนี่ของกู
ไม่ได้กินอ่ะเขาหาให้มัน
ไม่เป็นไร
ไปแล้วเหรอ ทักทายก็เลย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นโรคกลัวกล้อง
มันก็ชอบถ่ายรูปนะ
ทุกคนกำลังจกไก่ย่างห้าดาว นะคะค่ะ ยายเก๋สุดสวยของเรามาแล้ว
เอาสไปซ์แถวสไปซ์
มีน้ำเปล่าป่ะแต้
น้ำไม่ได้ทำใช่ไหม ไปเอาน้ำส้วมดิ ก็เอาน้ำส้วมมา ตลกนะเหมือนตีลูกปีกไก่
ได้กินได้เหรอไก่สุกแล้ว เต้บอกต้องวิ่งจับ ต้องวิ่งจับ รู้ว่ารู้ว่ามันบังคับว่าห้ามถ่ายรูป อีนี่ก็สงสัยทำไมห้ามถ่ายรูป อืมกินมากินเถอะ น้ำมันค่ะ
แต่ละคนนะคะ พวกเราเสกหนึ่ง น่ารักทุกคนเลย เราซื้อสุดสวยและรวยมาก <laughs> เดี๋ยวคนถ่ายขอตัวไปกินกับเพื่อนๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ่นอะไร